Make me feel so.
โยสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง HallCoolGamer กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เรากลับกันมาในเกม Zone4 Extreme นะครับผม อ่ะ ก็วันนี้มีอะไรผมมาทำอะไร เราจะมาทำการสุ่มเจ้าตัวกล่องฮาโลวีนนะทุกคนสุ่มกล่องฮาโลวีน นี่เลยครับผมแล้วเข้าไปที่ shop เลยนะทุกคน อ่ะ สุ่มกล่องฮาโลวีนนี่ Halloween random box นะครับทุกคนนี่เจ้าตัวกล่องเจ้าตัวนี้เลยทุกคน แล้วก็จะมีนี่ทุกคนเป็นฉายานะฉายาแล้วก็จะเป็นพวก อะไรนะ ฉายาแล้วก็หลังนะครับผมแหวนนะ แล้วก็มีชุดเซตของ ซอมบี้นะทุกคน แต่เราจะไม่เอาไงเราจะเอานี่ทุกคนกล่องสุ่ม box set โอเคครับก็เดี๋ยวเราผมก่อนซื้อเลยทุกคน วันนี้เปิด50กล่องนะทุกคน50กล่องพอจุกจุกจุกใจอะ50กล่องอะ โอเคครับผม โอเคครับก็ก่อนที่เราจะเปิดผมจะพาทุกคนไปดูเจ้าตัว NPC Yuki ก่อนนะทุกคนอ่ะ คือแบบ ผมอยากรู้ไงเห็นเขาบอกว่าเปิดเจ้าตัวกล่องนี้นะตัวเซนนะ Halloween random box เหมือนกันนะทุกคนคือแบบ1ล้านไง คือใช้ซื้อ 1M ไงเอาไว้ง่าย 1M แต่ได้1เซน มันเป็นไปได้จริงหรือ ผมก็สงสัย 1M ได้1เซน เฮ้ยมันใช่เหรอนาย ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนผมเห็นใน เขามาแคปให้ดูในกลุ่มนะทุกคนใครรู้บอกผมทีจริงหรือเปล่าใครเปิดได้บอกผมด้วยอ่ะ ก็วันนี้ผมมาลองทุกคนได้1กล่องนะทุกคน ก็ตังค์ผมมีน้อยอ่ะซื้อไปเลย1กล่องนะทุกคน มันได้จริงก็คือไม่ใช่แล้วป้า1โอเค เปิดเลยละกัน ได้ตัวสลับนะทุกคน สลับนะ ไม่ได้เงินเซ็น โอเค <laughs> รอไปถือว่ายังคุ้มอยู่นะทุกคนยังดีอยู่ดวงผมยังดีอยู่ไง เอ้ย โอเคเราไปที่เจ้าตัวนี้ดีกว่าเจ้าตัว Random Box ตัวนี้ของเราดีกว่าทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอเข้าตัวไปที่ My Room ก่อนนะทุกคน ช้าก่อนน้องๆถ้าอยากเล่นเกมนี้พี่มีมาแนะนำเพียงแค่เข้าไปที่ Google และพิมพ์คำว่า Zone4 Extreme และกดคำว่าดาวน์โหลด แล้วก็ดาวน์โหลด Setup File เพียงเท่านี้น้องๆก็สามารถเล่นเกมเหมือนพี่ได้แล้วนะครับผมทุกคน หรือมีวิธีหนึ่งเพียงแค่น้องๆดูคลิปพี่ แล้วกดลิงก์ใต้ล่าง ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นเกมกับพี่ได้แล้วนะครับผมปะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย โอเคครับผมก็มาที่หน้าห้องผมเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็อย่าทำการเปิดนะทุกคน ก่อนจะเปิดขอทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยล่ะ กดกระดิ่งด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมโอเคครับ ก็อย่าทำการเปิดกล่องได้เลยทุกคน let's go 50 กล่องจัดไปหนูน้อย ไอ้น้องชายลุย ของ ถ้าผมได้อะไรเนี่ย Black Devil Boy Hair นะครับผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อน เจ้าตัวนี้ ไม่อยู่มันอยู่ไหนหนอ ถาวรหรือเปล่า มันไม่ขึ้นนะ อ้าว แล้วมันไปไหนล่ะทุกคน ตึ๊ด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 เอ้า เอ้า เอ้า จดหมายเฮ้ยแล้วมันหายไปไหน ขอสักครู่ ผมเปิดกล่องเดียวแล้วมันหายไปได้อย่างไร มันหายไปไหน อ๋อนี่ยังอยู่ แล้วมันถาวรด้วยไง ไลท์ฮอนมันถาวรด้วยไงประเด็นล่ะเฮ้ย อ่ะ ไม่รู้ราคาเหมือนกันนะคนเดี๋ยวผมค่อยเช็คนะทุกคนก็เดี๋ยวขอกลับไปเปิดต่ออีกรอบนะทุกคนยังไม่ถึงเลยเปิดกล่องเดียวก็ได้เลยว่ะเฮ้ย ไม่รู้ราคานะครับผมโอเคเปิดต่อไปครับไอ้น้องชาย50 กล่องไอฮอนเปิดรัวๆดิโอ้โหรอดใหญ่มาทำไม แล้วคือฮอนอยากได้หลังอะ กระจกอะกระจกหลังอะน้องมาหน่อยดิเฮ้ย โอ้โหแล้วดูแต่ละอย่างทุกคน โอ้โหออกจากห้องทีเดียวเฮ้ยบั๊กปะเนี่ย ได้เว้ยหมวกนะทุกคน บั๊กปะเนี่ยอ๋อละโอ้โหไลฮอนเปิดต่อไม่รอแล้วนะมาทำไมก่อนชอบเนี่ย น้ำยงน้ำยา มารัวๆตึงตึง มาทำไม ไม่เอา ฮัลโหล โอ้โห เฮ้ยไม่ใช่แล้วขอรีแป๊บหนึ่งทุกคน รีเซิร์ฟด้วยรีเซิร์ฟด้วยรีหมดอ่ะ กลับไปใหม่ดิ เป่าตรงเป่าเต็มไม่สนใจหรอกเปิดต่อ โอ้โห เฮ้ยน้ำยา power มันจะเยอะเกินไปป้าโอ้โหดู เอามาให้แต่ละอย่างเฮ้ย ไม่ใช่แล้วไอ้หนูน้อยไม่ใช่แล้วน้อง ยังไงนี่ จะหล่มเลยเฮ้ยโอ้โหน้ำยงน้ำยา คือแต่ก่อนอ่ะคือแบบว่าไข่นะไข่แดงเนี้ยบัตร ลงซับเต็มคลิปก่อนๆผมอะบัตรมารัวๆ จัดๆเดี๋ยวนี้อะไรน้ำยา นี่ โอ้โหช็อปผมว่าได้ช็อปเยอะนะ ไลฮอนมันได้ปืนกลไง ปืนกลไง อ่ะมันได้ปืนกลไงเนี่ยขึ้นเชอร์ด้วย นะ เฮ้ย เอาจริงจัง ขึ้นทีชื่อเฮ้ย10กล่องสุดท้ายแล้วเฮ้ย เอายังไงต่อทุกคนเหลือ8กล่องสุดท้ายแล้ว เปิดต่อดีไหม แต่ผมว่ามันไปเปิดหน้านี้ได้นะ ผมว่ามันเปิดตรงนี้ได้ อ่ะมันเปิดได้จริง เก็บกล่องสุดท้ายไปครับ โอ้โห5กล่องสุดท้ายตึงๆโอ้โหลูกกงลูกแก้วถอดลงมาหมดอ่ะ โอ้โหหวานฉ่ำ กดกลับไปที่ห้องใหม่เหมือนเดิม2กล่อง โอ้แล้วน้ำยามาทำไมโอ้โหเรียบร้อย เพื่อ50กล่องแตกหล่นเรือ ได้มาของมาทั้งหมด3ชิ้นนะทุกคน โอเคครับผมทุกคนมาเราเช็คของกันเลย โอ้โหชอบ ปืนกล รับปืนกลก่อนแล้วกันของต่างๆก็ตามนี้ทุกคนหมวกนี่ โอ้ยกระเป๋าเต็ม ขอตัวฝากของสักครู่ อ้าว ใช่ปะมีแค่นี้ปะที่โอเคใช่ที่เดี๋ยวเป็น เฮ้อ special 7 วันนะทุกคนอ่ะ โอเคครับผม เจ้าตัว ปืน ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ เช็คก่อน Black Devil เราต้องทำการเช็คราคานะทุกคน แต่พอขึ้น Black ปุ๊บมันก็ขึ้นเต็มเลยว่าเฮ้ย ราคา อยู่ที่เท่าไหร่เนาะ อันนี้ไม่ใช่ Electric เปิดก่อนอยู่ที่ 6M นะทุกคนโอ้โห ก็ถือว่าโอเคครับ 6M นะ ส่วนเจ้าตัวหมวก Devil Boy Devil Boy อันนี้เขาบวก7นะ 6M เหมือนเดิมนะทุกคน 6M นะครับผม 6M 6M มีคนก็ขาย 7M เหมือนกันนะทุกคน ชิ้นสุดท้ายเป็น Devil Boy Hair ทรงผมนะทุกคน ก็ 6M เหมือนกันนะครับผมทุกคน6 7M คนน้อยๆเหมือนกันนะเนี่ยคนปล่อยน้อยเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะไม่รอช้าแต่ใดให้มันเปิดเลยละกัน ได้ของใครปะเนี่ย เปิดก่อนอาร์เซนอลไม่ใช่หรอก หมวกคาร์บอยแจ็คเป็นคาร์บอย ได้ของเวลนะหมวกคาร์บอยนะทุกคน SP 500 Special Attack บวก100นะครับผม Critical บวก5นะหมวก เวลอีกแล้วได้เวลอีกแล้วตัวนี้เป็นทรงผมนะ หมวกครับผม แล้วก็เป็นของเลนะครับผม Special บวก8 Attack บวก80เอ้ยมากกว่าเจ้าตัวนี้2ตัวนี้นะทุกคน เอ้ยตัวนี้ หมวกคาวบอย Special Attack บวก100แต่ Critical บวก5นะเฮ้ยอันนี้ถือว่า ก็ยังดีอยู่บวกคาวบอยก็ได้อยู่นะทุกคน โอเคครับผมก็สำหรับ การเปิดกล่อง50กล่องผมก็หมดเท่านี้นะทุกคน ก็เป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยไปปล่อยขายที่หลังละกันไม่อาจจะมาเล่นเองนะครับผมทุกคน โอเคครับผมทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมทุกคนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me.